สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาขึ้นเหนือนะคะ สัมผัสอากาศเย็นๆวิวสวยๆนะคะ กันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกค่ะอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เป็นโครงการพระราชดำริค่ะ มีการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่นะคะ แล้วก็มีการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า มีการเพาะเห็ดหอมด้วยนะคะ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และเมื่อเกือบ 3 ปีที่ผ่านมานะคะ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ได้เข้ามาที่นี่ค่ะ เข้ามาส่งเสริม เรื่องของการใช้พลังงานทดแทน ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะคะทำให้สามารถลดต้นทุนด้านพลังงานได้มากทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะโครงการหลวงที่ช่วยให้ชีวิตชาวบ้านที่นี่มีรายได้มากขึ้นนะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมจากผู้อำนวยการสนพนะคะ ดร.ธวรัตน์แล้วก็หัวหน้าโครงการที่นี่ค่ะคุณไทยรัฐสวัสดีค่ะ
ครับคุณครับ
ค่ะ คุณไทยรัฐคะโครงการหลวงที่นี่เนี่ยช่วยเหลือชาวบ้านมากว่า 30 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็โครงการหลวงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกที่นี่ก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2524 โดยได้รับพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวน 300,000 บาท
ค่ะ
เพื่อมาก่อตั้งโครงการหลวงที่นี่ ซึ่งมาครั้งแรกเราก็มาทำงานวิจัยทดสอบก่อน โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขาปลูกเมี่ยงอยู่แล้ว ปรากฏว่าเมี่ยงนั้นผู้บริโภคนะ
อืม
ที่คนนิยมบริโภคลดลง
อืม
ทางโครงการหลวงเราก็เลยหาพืชที่มันเหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
ก็จะมี2พืชที่ชนิดที่เรามาส่งเสริมที่นี่ก็คือเรื่องการเพาะเห็ดหอมจากท่อนไม้
ค่ะ
แล้วก็การปลูกกาแฟอาราบิก้าภายใต้ร่มเงาของป่าครับผม
ค่ะดร.ธวรัตน์คะหลังจากที่มีโครงการหลวงเกิดขึ้นมาแล้ว กองทุนเข้ามาช่วยดูแลอย่างไรบ้างเข้ามาส่งเสริมเรื่องพลังงานอย่างไรคะ
กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเข้ามาช่วยให้ทุนนะครับในการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์หลักของโครงการหลวงตีนตกนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณไทยรัฐเล่าให้ฟังนะครับว่า
มีกาแฟ
ผลิตภัณฑ์หลักมีกาแฟแล้วก็เห็ดหอมนะครับทั้งสองส่วนเนี่ย
แล้วก็เห็ด
ในกระบวนการผลิตเนี่ยใช้พลังงานทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับโครงการหลวงนี้ มีต้นทุน รายจ่ายเรื่องพลังงานอยู่มากพอสมควรตั้งแต่ก่อนเริ่มดำเนินการปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
เราก็เลย ให้ทุนนะครับผ่านกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพ.
ค่ะ
ซึ่งได้จัดจ้างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการออกแบบวิจัยออกแบบนะครับในการที่จะลดการใช้พลังงานและก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของกระบวนการผลิตกาแฟและการเพาะเห็ดหอมของที่โครงการหลวงตีนตกนะครับ
อืม
ค้นพบว่ากระบวนการในการอบ เมล็ดกาแฟผลกาแฟเนี่ยนะครับเวลาเราได้ผลสดมาเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเชอร์รี่ใช่ไหมครับ
เชอรี่ครับ
เชอรี่แดงๆแบบนี้
เชอร์รี่เนี่ย
ครับ
แดงๆเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการกระเทาะเปลือก
กระเทาะเปลือก
นะครับพอกระเทาะเปลือกปุ๊บเนี่ย
จะได้เป็น
ก็จะได้เป็นเม็ดเหมือน
เม็ด
เป็น
นะครับเม็ดในนะครับ
เปียกๆมันจะดูเปียก
มันมีเมือกอยู่ครับ
จะ มีเมือกอยู่นะครับข้างในก็จะเป็นกะลาซึ่งก็คือ
ๆอ๋อค่ะ
ตัวนี้นะครับจาก process ของเมือก
ที่มันเปียก
มาเป็นกะลาเนี่ยนะครับเปียกๆเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการอบ
ๆ
นะครับจะต้องผ่านการอบ
ไล่ความชื้น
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 ค่ะ
นะครับซึ่งเดิมเลยเนี่ยที่โครงการหลวงตีนตกเนี่ย ใช้ชีวมวลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า process กระบวนการ อบเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็ได้ผลผลิตไม่มากนัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ายังใช้เตาอบรุ่นเดิมเก่าดั้งเดิมเป็นเตา
รุ่นเดิมนี่ใช้เป็น
ใช้ทั้งฟืนแล้วก็กระแสไฟฟ้าด้วยครับ
ฟืนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรุ่นเดิมเป็นอย่างไรแล้วก็ของใหม่
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรที่มาช่วยประหยัดเงินได้มากทีเดียวนะคะพาไปดูหน่อยสิคะ
เป็นอย่างไร
ครับ
ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ตู้อบเมล็ดกาแฟนะคะกำลังทำงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วที่กองทุนอนุรักษ์พลังงานเข้ามาส่งเสริมมาดูแลให้นี่คืออะไรบ้างคะ
คือปรับปรุงระบบทั้งหมดเลยครับเริ่มจากของเก่าเนี่ยเป็นการเผาตรงแล้วก็ใช้พัดลมขนาดใหญ่
ค่ะ
เป่าลมร้อนเพื่อให้เมล็ดกาแฟแห้งนะครับก็เปลี่ยนเป็นปรับปรุงโดยใช้ระบบตู้อบ
ค่ะ
เมล็ดกาแฟแทน
ค่ะ
ตู้อบจะต้องประกอบด้วยระบบทำน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเนี่ยก็จะเป็น heat source หรือเป็นแหล่งต้นกำลังที่จะให้ความร้อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้น้ำร้อนแล้วน้ำร้อนจะถูกส่งผ่านมาที่ตู้อบนะครับ
ผ่านตามท่อนี้
ผ่านตามท่อนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีพัดลมในการที่จะเป่า
ค่ะ
ให้
ความร้อน
ความร้อนที่ไปกับน้ำนี้กระจายตัวไปตามเมล็ดกาแฟที่เรียงวางชั้น ไว้อย่างเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ระบบทำน้ำร้อนทำให้ประหยัดฟืน
ค่ะ
แล้วก็ระบบการกระจาย ความร้อนในตู้อบเมล็ดกาแฟเนี่ยก็จะช่วยประหยัดไฟฟ้าจากเดิมใช้พัดลมตัวใหญ่เป็นใช้พัดลมตัวเล็กนะครับก็ทำให้ปริมาณการอบกาแฟได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขณะที่การใช้พลังงานลดลงครับ
เดิมเราก็มีตู้อบที่เป็นเครื่องเก่าแบบนี้อยู่นะครับแต่เครื่อง
ครับ
อ๋อ
แบบนี้
ที่เห็นเป็นสแตนเลสตรงนั้น
สแตนเลสแบบนี้แต่เครื่องเดิมเนี่ยเราใช้กระแสไฟฟ้าค่อนข้างสูงคือแต่ละรอบหนึ่งนะเราใช้กระแสไฟฟ้าต่อหนึ่งครั้ง1,200
ใช่ครับ ใช่ครับ พัดลมตัวใหญ่
บาทต่อครั้งหลังจากที่เราได้รับกองทุนตรงนี้เราใช้แค่กระแสไฟฟ้า147
ค่ะ
บาท
1,200 บาทเหลือ147
ครับ
บาท
ครับ
ลดลง8เท่า
8 เท่า
โอ้โห ลงได้มากทีเดียวแล้วฟืนล่ะคะ
ครับ ครับ ฟืนก็เหมือนกันฮะเดิมเราใช้ฟืนตรงนี้มีมูลค่าประมาณอยู่ที่ 3,200 บาท หลังจากนั้นเราลดลงเหลือแค่ 144 ซึ่งการอบครั้งแต่ละครั้งน่ะระยะเวลาก็ไม่เหมือนกัน เครื่องเดิมเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณ 48 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่เครื่องแบบใหม่เนี่ยเราอบแค่ 24 ชั่วโมง ลดทั้งกระแสไฟฟ้าค่าฟืนแล้วก็ระยะเวลาด้วย
เวลา ครับและผมได้รับทราบเพิ่มเติมว่าที่โครงการหลวงเนี่ยก็นำผลประหยัด ที่ได้จากการประหยัดฟืนประหยัดไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไปกระจายกลับสู่เกษตรกรที่เป็น ผู้ปลูกกาแฟในเขตพื้นที่ของโครงการหลวงด้วยครับ
ค่ะนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะถือว่าเป็นโครงการต้นแบบนะคะส่วนเมื่อกี้บอกว่ามีเรื่องของการเพาะเห็ดหอมด้วย อยากดูอยากดู
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องเชิญไปดูนะฮะ
ค่ะค่ะไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะจุดข้างๆนี้คือโรงเพาะเห็ดนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เอาความเย็นมาช่วย
ครับ
อย่างไรคะ
ช่วยลดอุณหภูมิจากข้างภายนอกนะครับ ประมาณ 4 องศาครับผม
เห็นบอกว่าหน้าร้อนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เพาะเห็ด
นะครับ
ไม่ได้เพาะเห็ดครับ
เพราะว่าอากาศไม่ได้
อากาศไม่ได้ร้อนมาก
อากาศร้อนไป พอร้อนไปก็ไม่ได้ความชื้นเพราะความชื้นที่สะสมไว้ก็จะระเหยเร็ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพโรงเพาะเห็ดโดย การนำเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับชื่อ evaporator หรือระบบการทำไอน้ำด้วยระบบน้ำหยดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาทำให้โรงเพาะเห็ดนั้นสามารถควบคุมความชื้นและอุณหภูมิได้ก็ทำให้ขยายผลในการที่จะเพาะเห็ดได้ เพิ่มมากขึ้นจากที่เดิมเพาะเห็ดได้ประมาณสัก4
ค่ะ
4 เดือนครับ
เดือนต่อปีก็จะทำได้8เดือนต่อปีนะครับก็จะทำให้เพาะเห็ดได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะที่พามาดูทั้งหมดนี้นะคะเพื่อจะบอกว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะคะเข้ามามีส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ทำสุดท้ายปลายทางคือทำให้รายได้ของชาวบ้านแถวนี้ดีขึ้นนั่นเองนะคะลดต้นทุนด้านพลังงานค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่พาเราชมนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะสามารถลดต้นทุนค่าไฟฟ้าลดต้นทุนค่าพลังงานนะคะและสุดท้ายทำให้รายได้ของชาวบ้านที่นี่นะคะดีขึ้นค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะจะพาท่านผู้ชมไปที่ชุมชนแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะคะซึ่งชุมชนนี้เขาน้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ